ไปถามซื้อตลาดวันนั้น 180 โอ้โห มันต่างกันเลยนะครับเนาะ ปุ๋ยวันนี้ ตอนนี้ผมก็กกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นติ้นเป็นติ้นละ ให้แม่ตำน้ำพริกไปก่อนนะครับเนาะ
เมื่อเขาให้แม่เจ้า เจ้าเขาเก็บ
น้ำพริกแกงนี่ตำเองเลยนะครับเนาะ แต่เจ้ามีครับทุกคน เนี่ย เจ้ามีน้ำพริกกันครับ เปิดหูดังดีๆ ครับ ยำกบนี่ต้องมีผักกับตวยเนาะครับเนาะ นี่พอแล้วครับ มีตึงผักแว่นเนาะครับเนาะ แล้วก็ผักอะหยังเนี่ย ผักทอ แล้วก็บะแตงนะครับ บะเขือ ผักกาดขาว กะหล่ำ ป่ะ ครบสูตรเลยครับ อ้าว
น้ำใส่
เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ คั่วจาวประมาณนี้นะครับ ใส่น้ำไป
ก่อน
น่ากินเลยครับทุกคน
น้องใส่นัก
ก่อนเนาะ เผื่อมันเผ็ดล้ำนะครับ เดี๋ยวถ้ามันจางเราก็เติมเอามันนะครับเนาะ ถ้าจางก็เติมเอา ทีเด็ดเลยครับ ทีเด็ดนี่มันอยู่ตี้เนี่ยครับเนาะ หอมป้อมต้นหอมนะครับ ผักชีใบเลื่อยตวยเนาะครับเนาะ
หอม
ใส่ไปครับ
หอมดวนไม่ได้ใส่จ้ะ หอมดวน
หอมดวน ผักไผ่นะครับเนาะ นี่ใกล้จะตายละ
ใกล้จะตายละ
อ้าว ลงได้เลยจ้ะ อย่างที่ครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอามาตั้งไฟต่อนะครับ
กดมือกัน
ชิมเนาะ เป็นไงหอมหัว
แบบเผ็ด
แบบเผ็ดเนี่ย
โอเคครับ
ใส่หำแบบนักๆ เลย บ่เผ็ดก็บ่ลำ
โอเค
เหมาะอีหว่ะ
มันจะมีขาย